เดี๋ยวเรามาดูความเดือดร้อนของ ชาวอำเภอสองพี่น้องกันนะครับ หลังจากที่ทางจังหวัด มีนโยบาย ให้ กองทัพเรือหยุดเดินเครื่องผลักดันน้ำ และที่ประตูระบายน้ำบางสาม เครื่องผลักดันน้ำหกเครื่อง เปิดใช้การแค่ สี่เครื่อง ตรงนี้คือบริเวณสี่แยก ที่จะไป เข้า อำเภอสองพี่น้อง เป็นถนนที่เลียบกับ คลองสองพี่น้อง จะเห็นว่า ระดับน้ำสูง ขณะนี้ น้ำไหลข้ามถนน เข้าสู่ทุ่ง ชาวบ้านใช้กระสอบทรายและ บิ๊กแบ็ก ทำแนวกั้น ไม่ให้ระดับน้ำ ที่อยู่ทางฝั่งคลองสองพี่น้อง ข้ามเข้าทุ่ง แต่ขณะนี้ น้ำกำลังข้ามถนน เข้าสู่ทุ่ง สาเหตุที่ระดับน้ำไม่ลด ก็คิดเอาเองครับ เครื่องผลักดันน้ำทางจังหวัดสั่ง หยุดเดินเครื่องหยุดส่งน้ำมัน มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนตุลา ขณะนี้ระดับน้ำ ในอำเภอสองพี่น้อง สูงขึ้นทุกวัน นี่ครับ บิ๊กแบ็ก กั้นน้ำ ที่สูงกว่าถนน ประมาณ หกสิบ เซน ถนนนี้เป็นเป็นถนนที่เป็นคันกั้นน้ำแต่ว่า ปัจจุบันระดับน้ำสูงกว่าแล้วครับ นี่ดูเรือของชาวบ้าน เรืออยู่สูงกว่าถนน น้ำทางฝั่งด้านคลองสองพี่น้อง สูงกว่าถนน ไหลเข้าทุ่ง